สวัสดีครับเพื่อนๆ cha BB channel ครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ พร้อมกับมีมีดมาแบ่งปันนะครับ วันนี้มีหลายขนาดเลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสี่ เล่มนะครับ สิบสี่ เล่มก็จะมีตั้งแต่มีด โบวี่นะครับ แล้วก็มีดเหน็บ มีดเหน็บมีสามเล่มนะครับ แล้วก็แรมโบ้แรมโบ้มีสี่เล่มนะครับ แล้วก็ปารังอีก หกเล่มนะครับปารังมีสอง สองแบบนะครับ มีด้ามสวมกับด้ามประกับนะครับ ด้ามประกับมีสองเล่มนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ครับผมมาดูเล่มแรกกันนะครับ เล่มแรกก็จะเป็น มีดโบวี่นะครับ ขนาดความยาว เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับ มาพร้อมด้ามชิงชันนะครับ ฝักประดู่นะครับ ฝักประดู่ สันหนาหกมิลนะครับ เข้าป่าเข้าสวนตอบโจทย์เลยนะครับ โบวี่ เล่มที่สองนะครับ เป็นอีเหน็บนะครับ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สันหนาหกมิลนะครับ อันนี้ด้ามชิงชันนะครับ ฝักประดูนะครับ ชุดนี้จะมาฝักประดู เล่มที่สาม สิบเอ็ดจุดหก นะครับ เป็นยังเป็นอีเหน็บนะครับ ยังเป็นอีเหน็บ ด้ามชิงชันนะครับ กว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ เล่มที่สี่นะครับ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามชิงชันนะครับ ด้ามชิงชัน สันหนาหกมิลนะครับ ส่วนมากสันก็จะหนาประมาณหกมิลนะครับ ทีนี้ แรมโบ้นะครับ แรมโบ้ แรมโบ้ จะยาวอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้วกว่านะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ สอง สองจุดสี่ ถึง สองจุดหก เลยนะครับ ด้ามชิงชันสวยๆเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นด่างๆนะครับเห็นด่างๆเนี่ยอ่ามันเป็นคราบน้ำนะครับ เวลาเราลูบน้ำมันแล้วนะมันโดนน้ำเราเช็ดมันก็จะเป็นคราบอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่แต่ว่าไม่ขึ้นสนิมนะครับไปใช้งานมันก็จะขาวเหมือนเดิมนะครับ แรมโบ้นะครับด้ามชิงชันฝักประดู่นะครับเล่มที่หนึ่งสิบ สิบสองจุด จุดหกนิ้วนะครับ เล่มที่สามนะครับ สิบสองจุดหก เช่นกันนะครับความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหก ความกว้าง ออยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ <coughs> ด้ามชิงชันนะครับ เล่มที่สี่นี่ฮะแรมโบ้สิบสามนิ้วเลยนะครับ สิบสามนิ้วเลย ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ เล่มที่ห้า สิบสามกว่าเลยครับเล่มนี้ยาวสิบสามกว่าเลยนะครับ ด้ามชิงชันเช่นเดิมนะครับ ฝักประดูนะครับชุดนี้ใส่ฝักประดูมาให้นะครับ แรมโบ้มีสี่เล่มนะครับอีเน็บมีสาม <coughs> แล้วก็ โบวี่มีหนึ่งเล่มนะครับ ปลังนะครับปลังจะมีสองแบบนะครับมีแบบด้ามสวมนะครับด้ามสวมนี่ก็คือด้ามสวมนะครับ อันนี้คือด้ามประกบนะครับมีสองเล่มนะครับด้ามประกบเอามาดูเล่มแรกกันนะครับ ปลังเล่มแรกยาว สิบสามจุดสอง นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ สันหนาประมาณหกมิลนะครับด้ามชิงชันนะครับ ด้ามชิงชันฝักประดูนะครับ เล่มที่สามปลัง เล่มที่สองปลัง สิบสาม สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ด้ามชิงชันนะครับ ฝักประดู เล่มที่สี่นะครับ สิบสามจุดสาม นะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับสันหกมิลนะครับ อันนี้ก็ด้ามชิงชันนะครับ เล่มนี้ สิบสามจุดสี่ เลยนะครับเล่มสุดท้ายของ ด้ามสวมนะครับ สิบสามจุดสี่ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ สันหนาหกมิลนะครับ ทีนี้สองเล่มนี้ฮะเป็นด้ามประกับนะครับ เป็นด้ามประกับยาว สิบสามจุดสาม นะครับเล่มแรก สามจุดสาม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า เกือบ สองจุดหก นะครับ ด้ามประกับก็จะเป็นแบบกลมนะครับไม่ใช่แบบแบบทรงรีนะครับเป็นแบบกลมนะครับ เป็นแบบกลมเหมือนด้ามสวมนะครับ อันนี้ฝักประดู่นะครับ ส่วนเล่มสุดท้ายนี่ฮะยาว สิบสามจุดเจ็ด เลยครับใหญ่ใหญ่มากนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก นะครับสันหนาหกมิลนะครับ ชุดนี้ ด้ามชิงชันฝักชิงชันนะครับชุดนี้จะแพงหน่อยนะฮะชุดนี้จะแพงหน่อย <coughs> เอามาดูราคากันนะครับ เล่มแรกนะครับโบวี่นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อีเหน็บสามเล่มนี้นะครับจะอยู่เล่มละ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แรมโบ้นะครับแรมโบ้ก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับทุกเล่มนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ปลังนะครับปลังด้ามสวมนะครับก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับจะได้คิดง่ายๆนะครับ จะได้คิดง่ายๆ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับทั้งหมดเลยยกเว้นโบวี่นะครับยกยกเว้นโบวี่ส่วนด้ามปลังด้ามประกบนะครับด้ามประกบ ปลังด้ามประกบเล่มแรกนะครับเป็นฝักประดูนะครับยาวสิบสามนิ้วกว่านะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทส่วนเล่มสุดท้ายนะครับชุดชิงชันเลยนะครับทั้งด้ามทั้งฝักเลยนะครับ ยาว สิบสามจุดเจ็ด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับใครสนใจปิดได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมดสิบสี่เล่มนะครับ ก็จะมีตั้งแต่โบวี่นะครับ โบวี่อีนิฟนะครับ แล้วก็แรมโบ้นะครับ ปลังนะครับปลังมีสองแบบนะครับด้ามสวมกับด้ามประกบนะครับ ชุดนี้ทำ ตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กตลับลูกปืนทั้งหมดนะครับตลับลูกปืนทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้ก็จะไม่ค่อยสวยนะครับมันโดนน้ำมานะครับเช็ดน้ำออกมันก็เป็นคราบน้ำมันติดอยู่นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เข้าป่าเข้าสวนตอบโจทย์เลยนะครับ ใครสนใจปิดได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าก็น่าจะเป็นแรมโบ้กับปลังอยู่นะครับ ใครสนใจก็ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้นะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะเด้งให้เห็น สำหรับคลิปนี้ ก็สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ